ครับสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ตรงกับขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็ยังคงมีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้าก็จะมาแจ้งเรื่องของผลการเลือกตั้ง นายกอบจนะเจ้าแล้วก็สอบจเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมก็คือเมื่อตะวาวันอาทิตย์ที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะเจ้าก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลคะแนนอย่างบ่เป็นทางการเตื้อนะเจ้าจากการเลือกตั้งนายกอบจแล้วก็สอบจเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะเจ้าซึ่งทาง จังหวัดลำพูนเราเองก็ถือว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าในเรื่องของการออกมาใจสิทธิ์ใจเสียงกันเป็นจำนวนนักนะเจ้าแล้วก็ผลการเลือกตั้งอย่างบ่เป็นทางการนะเจ้าก็จะเอามาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะเจ้าสำหรับผู้สมัคร นายกอบจ.ลำพูนนะเจ้าผู้ที่ ได้คะแนนอันดับที่หนึ่งนะเจ้าได้แก่ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะเจ้านายอนุสรณ์วงศ์วรรณนะเจ้าด้วยคะแนนเก้าร้อย ขออภัยเจ้า เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบหก คะแนนนะเจ้า อันดับที่สองนะเจ้าได้แก่หมายเลขสองนะเจ้าพลตำรวจตรีกฤษกิติลือด้วยคะแนน สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด คะแนนนะเจ้า อันดับที่สาม ผู้สมัครหมายเลขห้านะเจ้านายขยันวิพรหมชัยด้วยคะแนน สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ คะแนนนะเจ้าอันดับที่สี่ผู้สมัครหมายเลขสามนะเจ้านางสาวชรินรัตน์พุทธปวนด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนนะเจ้าและอันดับที่ห้าผู้สมัครหมายเลขสี่นายสุวสันต์จันตาธรรมด้วยคะแนน เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะเจ้าก็เป็นผลคะแนนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะเจ้า ส่วนผลคะแนน สมาชิกสภานะเจ้าเขตเจ็ด ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะเจ้าเขตเจ็ดซึ่งผู้สมัครตีได้รับคะแนนอันดับหนึ่งนะเจ้าได้แก่หมายเลขหนึ่งจ่าสิบเอกธีรศักดิ์อุปราชกุลด้วยคะแนน สามพันสามสิบแปด คะแนนนะเจ้าอันดับที่สองผู้สมัครหมายเลขสองนะเจ้านางสาวสิริมาพรรัตนภูมิสิริด้วยคะแนน สองพันแปดร้อยสิบหก คะแนนนะเจ้าอันดับสามได้แก่ผู้สมัครหมายเลขห้านายศรีเมฆดารังสีด้วยคะแนนเจ็ดร้อยสิบแปดคะแนนนะเจ้าแล้วก็อันดับที่สี่นางสาวจุไรรัตน์อุทธาผามนะเจ้าด้วยคะแนนห้าร้อยแปดสิบห้าคะแนนและอันดับที่ห้าได้แก่นายอุดมขาซักด้วยคะแนนสามร้อยเก้าสิบแปดคะแนนด้วยกันนะเจ้าก็ถือว่าเป็นผลคะแนนสำหรับการเลือกตั้งนะเจ้านายกอบจแล้วก็สอบจเมื่อตะวานะเจ้าตีหาเอามาแจ้งกันนะเจ้าส่วนผลคะแนนอย่างเป็นทางการก็จะมีการแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบแหมเตือหนึ่งนะเจ้ามาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าเทศบาลตำบลบ้านกลางขอเชิญดาวน์โหลดปฏิทินสวัสดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเจ้าซึ่งทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าได้จัดทำปฏิทินสวัสดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในรูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือปฏิทินออนไลน์นะเจ้าเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเทศบาลให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนได้รับทราบนะเจ้าซึ่งทางเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ขอประชาสัมพันธ์ปฏิทินในรูปแบบของออนไลน์นะเจ้าโดยท่านสามารถดาวน์โหลดผ่าน คิว อาร์ Code เว็บไซต์ของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าในเมนูข่าวประชาสัมพันธ์และเข้าไปปฏิทินออนไลน์สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งท่านก็จะได้รับทราบปฏิทินสวัสดีปีใหม่ในรูปแบบของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้ามาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวการจัดการนัดชุมชนวิถีคนบ้านกลางนะเจ้าก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลบ้านกลางได้มี รายได้เพิ่มขึ้น และยังเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนตำบลบ้านกลาง เทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าก็จึงได้มีการจัดทำโครงการขยายเครือข่ายการตลาด และส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเจ้า ซึ่งก็เป็นการนัดชุมชน วิถีคนบ้านกลางนะเจ้า โดยจะเริ่มโดยมีการเปิดกาดไปแล้วนะเจ้าเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ดังนั้นก็ขอเชิญชวนสำหรับท่านพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าตีสนใจอยากจะจำหน่ายสินค้านะเจ้าอย่างเช่น อาหาร ผักผลไม้เสื้อผ้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ในชุมชนก็สามารถมา จองล็อกขายสินค้าได้นะเจ้าตีกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบ้านกลาง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า หรือท่านไหนตีอยากจะมาแอลเตียวแอลกาดนะเจ้าก็สามารถมาแอลกาดหน้าชุมชน วิถีคนบ้านกลางได้นะเจ้าในทุกๆวันพุธนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวโครงการขยายถนนสันปะฝ้ายหนองเป็ดศรีบุญยืนนะเจ้า ซึ่งทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮาก็ได้มีการดำเนินการก่อสร้างโครงการปรับปรุงถนนหมู่ที่สี่บ้านสันปะฝ้ายบริเวณบ้านหนองเป็ดศรีบุญยืนนะเจ้า โดยทำการขยายลายทางทั้งสองข้างเป็นระยะทางประมาณเก้าร้อยหกสิบเมตรนะเจ้า ซึ่งขณะนี้การดำเนินการก่อสร้างก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะเจ้า ซึ่งก็จะได้มีการ เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วถึงกันตวยนะเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าก็มีสาระน่าฮู้นะเจ้าเกี่ยวกับ เรื่องของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือเป็นค่าฝุ่นละอองในอากาศที่มีอนุภาคขนาดน้อยนะเจ้า ซึ่งอนุภาคขนาด สองจุดห้า ไมครอน หรือไมโครเมตร บ่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะเจ้า แล้วก็เกิดจากควันไอเสียของเครื่องยนต์ ของควันบุหรี่ ของจากการเผาขยะ การเผาเศษใบไม้ใบหญ้า หรือว่าเชื้อเพลิงต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมนะเจ้า ซึ่งค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลเสียต่อร่างกายของเฮา ก็คือทำให้เฮา อ่า แสบตาแสบจมูก เจ็บคอ หรือมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจนะเจ้า อย่างเช่นทำให้ไอแล้วก็มีเสมหะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะเจ้า หรือว่าบุคคลที่อาจจะมีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคปอด หอบหืด ถุงลมโป่งพองก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะเจ้า ซึ่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะทำให้โรคกำเริบได้ง่าย แล้วก็ในระยะยาวก็จะส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งปอด แล้วก็โรคเกี่ยวกับระบบ อ่า ทางเดินหายใจได้นะเจ้า ดังนั้นวิธีการป้องกันก็คือ อ่า สวมใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงนะเจ้า ลดการเผาขยะ ลดการสูบบุหรี่ แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการดูดซับมลพิษนะเจ้า ก็ถือว่าเป็นสาระน่ารู้ที่เอามาฝากกันนะเจ้าเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มี อ่า ค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ขนาดน้อยเพิ่มขึ้นอย่างอี้นะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาว พิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศ และนายราชฤทธิแจ้ เจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
Audio Jungle. Audio Jungle.